สวัสดีนะครับ หลังจาก หายหน้าหายตากันไป หลายวันนะครับ ก็ ติด นะครับติด งานนะครับติดมีภาระต้องทำนะครับ ก็ อาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปนะครับ วันนี้มาอัปเดตหูช้างด่างเหลืองที่เพาะไข่ไว้นะครับ เมื่อ 10 วันที่แล้วนะครับ เมื่อ 10 วันที่แล้ว เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าการเจริญเติบโตของไข่หูช้างด่างเหลืองนะครับ เป็นยังไงบ้างนะผมก็ส่องดูแล้วล่ะนะครับส่องดูเรื่อยแล้วครับ นะเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดดูนะครับ เมื่อเพาะไป10 วันแล้วจะได้ประมาณไหน แล้ววันนี้ก็จะมาเปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนให้สูงขึ้นนะครับ อยากใส่แก้วให้มันสูงขึ้น นี่นะครับ ผมจะเปลี่ยนใส่แก้วตัวนี้ แต่จะมาดูก่อนนะครับว่า ไข่ที่เราเพาะนี่มันเป็นยังไงนะครับ ผมว่า ท่านผู้ชมก็น่าจะสงสัยแหละนะครับว่าเพาะมา10 วันแล้วมันจะประมาณไหน นะครับ ก็ตามที่ คนที่เขาเคยเพาะนะครับก็บอกว่าประมาณสัก 3-4 อาทิตย์นะครับ ประมาณ4 อาทิตย์หรือ 1 เดือนนะครับ ไข่จะเริ่ม งอกขึ้นมา นี่นะครับก็ เปิดออกมาแล้วนะครับ จริงๆก็นี่ก็ไม่ควรเปิดนะครับไอ้เขียวๆนี่แหนนะครับ แหนแดง นะครับ จริงๆไม่ควรเปิดนะแต่ว่า เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับได้ ศึกษาไปพร้อมกันนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเปิดของท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูนี่นะครับ นี่นะครับเห็นแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวไข่นะครับ นี่นะ ปลายยอดก็ยังไม่แตกสีเขียวนะครับ นี่นะ10 วันนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ตรงปลายนี่จะเป็นสีน้ำตาล ไม่โฟกัสนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหยิบขึ้นมาให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมถ้าใครจะหยิบก็ เรียกว่า ล้างมือทำความสะอาดหน่อยก็ดีนะครับ จะได้ ไม่ติดเชื้อ เนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ จะให้ดูตรงปลายยอดนะครับ เหมือนจะ นี่นะเหมือนจะมีขาวๆแล้วนะครับ นี่นะเหมือนจะมีขาวๆแล้วนะครับ10วัน ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ารากยังไม่มีนะครับรากยังไม่ออก นะครับ10วันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ส่วนตรงก้านเขานี่อ่อนนะครับเหมือนเขาจะเริ่ม เน่านะครับ ตรงก้านเขาเนาะที่เราเด็ดไว้ ยาวๆตรงก้านด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาก็เริ่มเน่าเริ่มฝ่อ นี่นะครับคลิปนี้ก็เอามาให้ดูนะครับเผื่อใครที่เพาะ ไข่หูช้างด่างเหลืองนะครับแล้วสงสัยนะครับว่า10วันแล้วได้ประมาณไหนนะครับนี่นะครับ ท่านอย่าไปเปิดของท่านเองนะครับ ให้สังเกตดูนะครับจากวัสดุ เพาะนะครับที่ใสๆนี่แหละนะครับ จะมองเห็นนิดๆนะครับหรือใครมองไม่เห็นก็จะประมาณนี้10วัน นะครับ ปลายเขาก็จะออกขาวๆ นะเหมือนเขากำลังจะแตกนี่นะครับ นี่นะครับส่วนก้านตรงนี้ก็จะเริ่มเปื่อยเน่าไป นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายนะครับวัสดุจะใส่แก้วนะครับ ตัวนี้นะครับแก้วตัวนี้ก็จะสูง นะครับสูงขึ้นนะครับ ส่วน ตัวนี้จะเป็นสแปกนัมมอสนะครับที่ผมแช่ นี่นะครับไตรโคเดอร์มา นะครับแช่ไตรโคเดอร์มาด้วยเพื่อไปกระตุ้นนะครับในการเกิดรากนะไตรโคเดอร์มานี่มีประโยชน์เยอะนะครับนอกจากกำจัดเชื้อราฆ่าเชื้อโรคแล้วนะครับ ป้องกันรากเน่าแล้วยังทำให้ พืชนะครับแทงราก ได้ดีขึ้นนะเขาจะมีกระบวนการของเขาอยู่นะครับ ก็ลองไปศึกษาดูในตำราหลายๆตำรานะครับก็จะมี บอกไว้นะครับ ก่อนอื่นก็จะนำสแฟกนามอสนะครับ ตรงนี้นะครับ บิดน้ำพอ นี่นะไม่ต้องเอาออกมากนะน้ำก็จะให้เขามีความชื้น อยู่ในแก้วนะครับ นี่นะผมก็จะ ใส่ลงไป นี้นะครับเพื่อรองนะครับ สักหน่อยก็ได้นะครับเรามีพอมีอยู่ ใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ นี้ผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนวัสดุเพาะนะครับไม่ใช่ครับเปลี่ยนอุปกรณ์ในการเพาะนะครับ นี่นะครับเราก็จะ ทำให้เขาเป็น เรียกว่าหลุมแบบนี้นะครับเพื่อจะวาง เม็ด ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะวางเอาปลายแหลมขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างลึกนะครับอาจจะวางยากหน่อยแต่ก็ เดี๋ยวใช้ มือหรือใช้ไม้ก็ได้นะครับยาวๆนะครับลงไปเพื่อเคลียร์ๆนะครับกลบ นะ เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวหา ถ้ามือจับไม่ถึงนะครับต้องหาไม้นะครับหาไม้มาช่วย นะครับ นี่นะครับไม้ยาวๆหน่อย พยายามตั้งให้ตรงนะครับ ให้อยู่ในมุมที่เรา มองได้ง่ายนะครับ เราจะดูว่าเขา เรียกว่าโตแค่ไหนแล้วนะครับออกใบหรือยังนะครับ ก็จะตั้งประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ ปิดด้านบนอีกนิดนึง หรือใครจะชำน้ำก็ได้นะ เห็นบางคนบอกชำน้ำแล้วก็ ออกรากดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะให้ นี่นะเราก็จะให้ปลายเขา โผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ส่วน ตัวเขาก็จะให้สแฟกนัมเนี่ยอุ้มไว้นะครับก็จะมีน้ำมีความชื้นอยู่ นะครับ เราจัดประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะใส่ จะโรยผมจะโรยด้วย ไตรโคเดอร์มาอีกรอบหนึ่งนะครับโรย ไปเลยครับ นี่นะครับอันนี้ไม่มีอันตรายต่อพืชนะครับ นี่นะครับ แถมยังช่วย ให้รากนะครับเราเดิน ป้องกันเชื้อโรคด้วยนะครับ นี่นะครับ โรยไปพอประมาณก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะใช้ไม้ ช่วยในการ คลุกนะครับให้เขา ติดกับวัสดุปลูก วัสดุเพาะนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาเจอความชื้นเขาก็จะลงไปเองครับวันนี้เขาจะ เป็นจุลินทรีย์นะครับมีชีวิต นี่เราก็จะเปิดยอดเขานิดนึงนะครับไว้ดู โอเค นะเดี๋ยวเราจะมาใส่ถุง อบกันนะครับ ถุงอบก็จะเป็นถุงแกง นะถุงใส่แกงนี่แหละครับใสๆ นะครับจะได้ เอาไว้ดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็จะนำมาอบด้วย ถุงแกงนะครับใสๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ยางรัด นะครับก็ เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับว่า หูช้างด่างเหลืองนะที่ผม ย้ายนะครับ เปลี่ยนนะครับวัสดุเปลี่ยน อุปกรณ์การเพาะนะครับจะเป็นยังไงนะครับส่วน ฝั่งนี้นะครับเป็นของบอนกระดาษ บอนกระดาษนี่ที่ผมรื้อนะครับที่มันรากเน่านะครับก็ แทงเขียวๆนิดๆนะฮะเริ่มเขาแทง เขียวแล้วนะครับมีปลายเขียวแต่ว่าผมลองถ่ายแล้วมัน มองไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ แต่ก็ขึ้นแล้วนะครับขึ้นไวกว่า บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าเปลือกเขาอ่อนกว่าหรือเปล่านะครับอาทิตย์เดียวนะครับก็เริ่ม เห็นแทงยอดเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนหูช้างด่างเหลืองก็จะช้าหน่อย เดี๋ยวรอดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ